สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการประกอบคอนโดไม้พร้อมโดมถาดกลมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเสานะคะ ทั้งหมด 3 ขนาดนะคะ ขนาดยาวขนาดกลางแล้วก็ขนาดสั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเปนอนนะคะ แล้วก็เบาะรองนอนเนาะ แล้วก็จะเป็นถาดนอนนะคะ 2 อัน โดมค่ะ บันไดนะคะ กล่องนอน อันนี้เป็นตัววางตัวโดมนะคะ ฐาน แล้วก็จะเป็นฐานอีกชั้นหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ตัวน็อตนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วมาเริ่มที่ฐานนะคะ ตัวฐานนะคะ เราดูง่ายๆเลยนะคะ จะมี 3 รูนะคะ ให้เราใส่น็อตเนาะ เราจะมี 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ให้หันหน้าที่เป็นรูเดียวนะคะ เอาไว้ฝั่งด้านขวานะคะ แล้วเราจะมาใส่เสายาวนะคะ เสายาวเราจะใส่มุมนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้ ส่วนเสาหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะวางบันไดเนาะ เราก็จะใส่เป็นเสาเล็ก เป็นเสากลางตัวนี้ก่อนนะคะ เสากลางตัวนี้ก่อน แล้วก็เสาเล็ก on top เข้าไปนะคะ ส่วนเสาที่เราจะวางบันไดนะคะ เราจะใช้เป็นน็อตเป็นหัวเชื่อมแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีหัวปิดเนาะ ใส่เข้าไป หมุนเข้าไปแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ แล้วเราก็จะใส่เสาอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นเสาขนาดเล็กสุดนะคะ ปิดเข้าไป จากนั้นก็จะใส่เป็นบันไดนะคะ บันไดเราจะมีเชือกตรงนี้ให้นะคะ เราก็จะใช้ผูกกับตัวแผ่นตัวนี้ได้เลยนะคะ เราจะมาต่อฐานที่2กันนะคะ ชั้นที่2นะคะ เราจะวางเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ2รูนะคะ เอาไว้ด้านซ้าย รูเดียวไว้ด้านขวานะคะ สำหรับรูเดียวตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน็อตที่ไม่มีหัวนะคะ ใส่เชื่อมเข้าไปกับตัวที่เราจะวางโดมตัวนี้นะคะ แล้วก็เสาขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนสำหรับ ตัวน็อตตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นน็อตขนาดสั้นนะคะ ใส่ปิดเข้าไปนะคะ ตัวฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นกล่องนอนนะคะ กล่องนอนแบบนี้นะคะ ถ้าด้านในนะคะ จะมีตัวรูใส่น็อตอยู่นะคะ ลูกค้าใช้น็อตตัวที่มีหัวปิดยาวที่สุดนะคะ ใส่ติดเข้าไปนะคะ สำหรับน็อตฝั่งนี้นะคะ พยายามอย่าหมุนลงไปเยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะยึดเสาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะต้องหมุนให้เสาแน่นเลยนะคะ เพื่อที่จะยึดแผ่นนี้ให้อยู่ไม่อย่างนั้นมันจะหักได้นะคะ เวลาน้องลงไปนอนนะคะ ตัวโดมเราก็ใส่ไปในนี้เลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ถาดนอนนะคะ เป็นตัวถาดนอนตรงนู้น อันที่ไม่มีตัวปอมนะคะ ใส่ไว้ด้านนี้เนาะสำหรับอันที่มีปอมนะคะ เราจะต่อเสาอีกอันนึงนะคะ ก็คือเสาตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ทับเข้าไปนะคะ ใช้น็อตตัวที่เหลือนะคะ ก็คือเป็นน็อตสั้นแบบนี้นะคะ หมุนปิดเข้าไปได้เลย สำหรับตัวผ้าตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นเบาะตัวนี้นะคะ เราจะเอาไว้ด้านในกล่องนอนนะคะ วางให้น้องนอนนุ่มๆตรงเปลนะคะ เปลเราใช้ผูกกับตัวเชือกด้านล่างนะคะ ตัวใต้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีเชือกแบบนี้อยู่นะคะ ลูกค้าก็ผูกเข้าไปได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนโดไม้พร้อมโดมถาดกลมนะคะ